สวยไหมทุกท่านโอ้ยทำไมมีแต่ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย อืม นี่ต้นอะไร มันต้นหน่อไม้ฝรั่งเลย ต้นอะไรเนาะนี่เนาะเดี๋ยวก่อน นี่นี่ ผักชีหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน จับดูก่อน ไว้ต้นผักชี โอ้ยทำไมเขาปลูกได้ทำไมเรามาปลูกมันไม่ขึ้นน่ะเดี๋ยวก็เด็ดไปกินซะเลยเนี่ย <laughs> เขาห่วงไหมอ่ะมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาไม่มีก็ไม่เก็บเดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเป็นขโมยผักชีต้นใหญ่เนี่ยอร่อยนะ ตายตายตาย นี่ ต้นผักชี นี่เขาตัดนะเพราะมันต้นสูงแล้วเขาก็ตัดกันเนาะ อืม ต้นผักชีค่ะอยู่ใกล้ๆกับต้นดอกไม้เรานี่เองนะคะทุกท่านสวยไหมดูสีนี่ก็สวยนะสวยทุกสีเลยแต่ดูตามข้างทางนี่เยอะนะดอกไม้นี่เต็มเลยข้าง ข้างอะไรนะเขาเรียกว่าข้างอะไรนะข้างถนนเอ่อมอเตอร์เวย์น่ะมอเตอร์ไวน์น่ะถนนถนนบ้านเราเขาเรียกถนนอะไร ถนนใหญ่อ่ะอืมนี่อ่ะ สวยมากโอ้ยตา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 ย นี่เห็นไหมเขานั่งที่เขานั่งชมนะ ที่นั่งเขานั่งชมวิว สวยนะเจ้าค่ะ สวยมากเลยนะเจ้าค่ะ นี่แหละบรรยากาศ ท้องฟ้าก็สดใส โอ้ยมากไปด้วย มากไปด้วยอะไรนะ นี่นี่ต้นแอปเปิลเรานี่แอปเปิลน้อยเรานี่กำลังจะเป็นลูกนะคะทุกท่านดกนะคะเนี่ย ดกมากเลยนะกำลังจะเป็นลูกเนาะ เอาแค่นี้นะคะ สวยไหมเจ้าคะสวยไหมเจ้าคะ สวยไหมเจ้าคะสวยไหมเจ้าคะ งามเนาะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆปาด ดอกอีหยังคืองามเลยไฮ <laughs> ปาดดอกอีหยังคืองามเถอะพี่น้องจ๋า ปาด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  สุดสวยสุดสวยสุดสวิงวิงโก้วิงโก้ ปาด เออ I love you นี่ล่ะ เฮ้ยงามขนาดงามขนาด อืม สุดยอดความงาม ต้นมันนะต้นอันนี้ นี่โคนมัน อันนี้ต้นมัน โอ้ย สวยมากมากเลยสีนี้ก็สวยนะสีขาวก็สวยนะ อืม ไม่รู้อะไร สวยมากเลย เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ ตรงนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้สวยสวย เฮ้ย เหมือนปุยนุ่นเลยเห็นไหมเห็นไหม สวยไหม สวยเนาะ หอมด้วย โอ้ ต้นอะไรนี่อ่ะ ต้นอะไรนี่อ่ะ ต้นมันก็เล็กๆอยู่นะคะทุกท่าน สวยมากเลย อืมอืม เห็นไหมเห็นไหม งามงาม สวยสวย อืม ท้องฟ้าก็สวย ท้องฟ้าก็สวยนะคะทุกท่าน ดอกไม้ก็สวยนะคะทุกท่านเนาะ สวย สวยไหมสวยไหมทุกท่านสวยไหมสวยไหม เห็นไหมเห็นไหม อืมงามเนาะงามเนาะ คุณนะมีแต่ดอกงามๆนะพี่น้องจ๋า โอ้ย นี่ก็งามนะคะนี่ก็งามนี่ก็งามนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้ยงามเนาะ อันนี้ต้นอะไรรู้ป่ะ อันนี้ต้นกระเทียมนะนี่ต้นกระเทียมนะคะทุกคน ใช่ไหม ใช่กินได้ สวยเลย โอ้ยงามอันนี้เนาะ งามอีหลีเด้พี่น้องจ๋า ไม่ได้พูดเล่นๆเลยเนี่ย งามแต่งามบ้า